สวัสดีครับชาว Roblox ทุกๆคนตอนนี้เราอยู่กันใน map Anime World Tower Defense กันอีกแล้วนะครับผมตอนนี้ map ก็อัปเดตมาแล้วเนาะนี่ก็เป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งภายใน 2 ตัวละครที่ได้จากบอสรัดนะครับผมนี่บอสรัดก็คือด่านนี้นะสำหรับคนที่แบบเพิ่งเห็นคลิปนี้เป็นคลิปแรกเนาะนี่ก็จะเป็นตัวอยู่ในนี้นี่คลิปที่แล้วเราอีโวหน้ากากส้มไปแล้วตอนนี้เรามาอีโวหน้ากากดำกันดีกว่าโอเครอบที่แล้วอาจจะช้าไปหน่อยเนาะในการใส่ cosmic เนาะรอบนี้เราใส่ cosmic เลยตั้งแต่เริ่มต้น ตัวนี้นะครับผมอันนี้ drop อ๋ออันนี้ drop ซ้ำเนาะอันนี้ได้ซ้ำมา1ตัวเนาะก็คือ drop ได้ตัวนี้แล้ว1ตัวแล้วก็ได้ซ้ำมาอีกตัวหนึ่งแสดงว่าตัวนี้ออกง่ายกว่าตัวหน้ากากส้มเนาะลองใส่ cosmic ดูก่อนปึ๊บเป็นยังไงเท่ปะโอ้นี่เป็นออร่าสีฟ้านะ แต่ว่าท่าทางตัวละครของพี่มันค่อนข้างที่จะเบคอนไปหน่อยเนาะมันก็เลยแบบนี้แหละ <laughs> ตามสไตล์เบคอน สวยอยู่นะเดี๋ยวลองไปอีโวกันดีกว่าว่ามันจะเท่ขึ้นกว่าเดิมไหมเดี๋ยวดูก่อนของครบปะเนี่ยโอเคครบอยู่นะโอเคครับครบนะจาก Critical เฉยๆก็จะกลายเป็น Critical บวก Justice เนาะอันนี้อ่านถูกปะถูกสิ Justice ก็คือโอกาส 2.5 damage 2 damage นะอันนี้คือไม่สนธาตุนะแล้วก็ damage 50% ตาม debuff ที่ติดบนหัว monster เนาะยิ่งติด debuff เยอะก็ยิ่งตีแรงโอเคลองเลยอู้ดู damage สังเกต damage ดีๆจาก 2,700 กลายเป็น 35,000 เลยนะไปมี cutscene สวยๆปะโอเคไม่มี ฮึบ อันนี้มันตัวดีเหรอทำไมหน้าตามันดูแบบใสสะอาดจังเลยแบบดูสะอาดสะอาดอ่ะอุ้ยมี skill manual อีกแล้ว unique ใน rank 50% Docking Attack เดี๋ยวนะเราใส่คอร์สก่อนแล้วกันขอจะดูอย่างอื่นใส่คอร์สก่อนโอ้โห ออร่า เหมือนชุดเจ้าสาวเลยนะ อารมณ์เหมือนเป็นตัวแบบเจ้าหญิงเจ้าสาวเลยอะมันดูแบบขาวๆน่าจะเป็นเจ้าหญิงแหละเพราะมันมีดอกไม้ไง โอเคประมาณนี้ ดูคร่าวๆข้างในตัวละครมันดีกว่าตอนแรกก็ว่าตัวนี้คิดว่าตัวนี้เป็นตัวร้ายเนาะมาจากเรื่องอะไรก็ไม่รู้หรอกอ่ะตั้งได้1ตัวถ้าเป็นแบบนี้ก็น่าจะต้องเป็น Honor One ปะ buff แบบนี้เป็นสายแบบตีพื้นอย่างนี้น่าจะเป็น Honor One นะค่อยจะโอเคขั้นแรกก็ได้ passive critical กับจูลเอ้ย Justice เลยเนาะเป็น Circle LE Circle LE Circle LE Circle อ่ะ Circle LE ทั้งหมดเลยแล้วก็มี skill กดตอนขั้นที่10เนาะอัพถึงขั้น10ถึงจะมี skill กดเนาะสรุปว่าตัวนี้ต้องเล่นคู่กับตัวนี้ด้วยเลยเหรอเนี่ยนี่ต้องเล่นคู่กับตัวนี้เลยนี่นะกะว่าจะทำเป็นคลิปต่อไปสักหน่อยคลิปนี้เนี่ยนี่ตัวนี้เนาะตัวนี้ก็เก็บของครบแล้วนะนี่เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าก็จะไล่ไปตัวนี้ก่อนเพราะว่าตัวนี้มันต้องเอาไปยืนคู่กับพวกบรรดา2ตัวนี้ไงเนาะเนี่ย2ตัวนี้เนี่ยไอ้หน้ากากดำกับหน้ากากเนี่ยไม่ใส่หน้ากากแล้วเนี่ยสรุปว่า skill สุดท้ายคือต้องใช้อันนี้ใช้ตัวนี้มายืนคู่ด้วยคร่าวๆเนาะได้ damage คูณ10เนี่ยมอนทุกตัวในระยะติด Death Pair ติด fear ติด slow ถาวรนะคือติดถาวรนะเนี่ยคือแบบกดใส่บอสก็คือบอสติดไปเลยแต่ว่าสมมติว่าถ้าเกิดเราไปกดใส่มอนเล็กๆมอนเล็กๆตายแล้วก็ตายเลยก็หายต้องมีไอ้ตัวนี้ยืนคู่ด้วยงั้นก็เก็บไว้ใช้คลิปหน้าละกันมันจะได้ยืนคู่กันอันนี้ก็รีวิวตัวมันอย่างเดียวไปก่อนละกันอ่ะตอนนี้มันเปลี่ยนแล้วนะโอเคไปดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงเรื่อง skill ก็ไว้คลิปหน้าเดี๋ยวคลิปหน้าเอาตัวนั้นมาลงด้วย3ตัวเลยกด skill พร้อมกันเลยก็ขออภัยด้วยแล้วกันเนาะอันนี้ก็ดูแบบคร่าวๆไปก่อนว่ามันดีหรือไม่ดียังไงเนาะโอเคครับผมแล้วเข้ามาแล้วก็ เลือกจุดก่อนมันตั้งได้ตัวเดียวอยู่แล้วโอ้ระยะกว้างกว่าตัวเมื่อกี้นะตรงนี้แล้วกันโล่งๆดิ แสบตาเอฟเฟกต์ตัวเองมาเลือดเยอะๆเลย10B ตี3ฮิตนะโอ้โหออร่ามันแสบตาเกินเป็นการสะบัดดาบแล้วก็ฟันไปเนาะเป็นการฟันรัวๆเลย โอเคติดคีเป็นตัวคีเหมือนกันแล้วก็มีอุ้ยคี46%เลยนะเริ่มต้นเดี๋ยวดูก่อนว่ามันคีเพิ่มขึ้นครั้งละกี่เปอร์เซ็นต์เนาะขั้นแรกใช้เงินแค่ 2,000 เองแต่ได้ damage ถึง 100,000 เลยนะ ใช้เงินน้อยแต่ว่าได้ damage เป็นแสนเลย passive unique ใน rank 50% โอเคใช้เงิน 2,400 ได้ damage ถึง 100,000 นะระยะอีก5อย่างนี้เท่าไหร่อ่ะลืมดูอ่ะจำไม่ได้แล้วอ่ะ40เท่าไหร่อ่ะขึ้นมาเป็น52อ่ะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยนับใหม่ก็ได้เนาะยังไงเราก็ดูตอนมันอัพตันอยู่เลยว่ามันสุดเท่าไหร่เนาะขั้นต่อไปนะครับผมใช้เงิน 2,400 รอบนี้ได้ damage 200,000 เลยนะตอนแรก 2,000 ได้แค่ 100,000 เนาะระยะเพิ่มอีก5เดี๋ยวดูคีก่อนคีเพิ่มเท่าไหร่6คีเพิ่ม6ขั้นต่อไปใช้เงิน 4,900 ได้ damage 200,000 ระยะอีก20รูปแบบการโจมตีเป็น circle เหมือนเดิมแต่อาจจะวงใหญ่ขึ้นเนาะวง circle นี่อันนี้คือวง circle นะถ้าทางการโจมตีก็เปลี่ยนไปด้วย Sword Dance ดาบเต้นนะ <laughs> นี่ไงดาบเต้น ฮิตเดียวเนาะก็คือดาบ หมุนรอบๆตัวแล้วก็โชะ ประมาณนี้ดาบ dance ขั้นต่อไปนะครับผมใช้เงิน 6,800 ได้เลย damage ถึง 280,000 เลยนะระยะอีก5คลิก็เพิ่มขึ้นด้วยถ้าเพิ่ม6ก็จะเป็น70พอดี โอเคเนี่ย70พอดีเพิ่มทีละ6เนาะ 6% ขั้นต่อไปใช้เงิน888 88นะ84ตัวนะครับผม เมื่อกี้เผื่ออาจจะพูดเกินเนาะได้ damage ถึง 300,000 เลยนะ 330,000 ด้วยที่สำคัญคือ damage จะครบจะไล่ล้านแล้วอะ นี่ ขั้นต่อไปใช้เงิน 11,000 ได้ damage ถึง 420,000 เนาะระยะอีกบวกอีก20ยังเป็น circle AOE เหมือนเดิมแต่ท่าทางการโจมตีเปลี่ยนไปแล้วจะดูว่าจะตีกี่ฮิตแล้วทีเนี้ย คืออะไรอะอ๋อเป็นเส้นๆแสงๆนกเหรอเป็นนกกระดาษปะมันเหมือน random ไปมั่วๆเลยเห็นปะนะบางทีก็ขึ้นข้างหน้าบางทีก็ขึ้นข้างหลังนะมันเป็น random เนาะตอนนี้คี82แล้วนะขั้นต่อไปใช้เงิน 11,000 ได้ damage ถึง 490,000 นะครับผมดูคีตอนนี้88แล้วนะเนี่ยนี่88 damage 2ล้านแล้วนะค่อนข้างที่เยอะเลยนะตอนนี้ขั้นต่อไปนะครับผมใช้เงิน 15,000 ได้ damage 670,000 นะระยะอีก5ระยะก็บวกทีละเล็กทีละน้อยนะทีละ5 5 5เนาะแต่คีอะเยอะแล้วนะคีเยอะแล้วไม่ใช่คีจะครบ100เลยเหรออ่ะสรุปว่าคีอยู่ที่ 100% เป๊ะๆนะถ้าเกิดอัพขั้นสุดท้ายอะขั้นต่อไปใช้เงิน 66,000 ได้ damage ถึง 840,000 นะแล้วก็ระยะอีก10ยังเป็น circle เหมือนเดิมอาจจะวงใหญ่ขึ้นถ้าทางการโจมตีเปลี่ยนไปละจะดูว่าสวยขึ้นไหมอ่ะดูกันนะคีจะสุดที่ 100% แหละเท่าที่ดูแต่ว่าเวลาการโจมตีเท่ากันตลอดคี 100% จริงด้วยอ่ะ skill ก็ตามที่เคยพูดไปเลยเนาะ damage คูณ10ทำลาย สร้าง damage ให้มอนในระยะเนาะแล้วก็ติดสถานะ Dead Pair Fear Slow แล้วก็อันนี้คือน่าจะเป็นผสมผสมกันอะไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่แต่มันผสมกันติดแบบถาวรเนาะแต่ว่าต้องมีตัวละคร The Food ด้วย EP นี้อาจจะไม่ได้เอาเข้ามาให้ดูเนาะเนี่ยมันกดใช้ไม่ได้นะมันต้องเอามายืนคู่กันอะสรุปคือต้องเล่นคู่กันเนาะในบรรดาตัวละคร 3 ตัวที่แบบมันอยู่เซตเดียวกันอะคือต้องเอามาเล่นคู่กันถึงจะใช้ได้คี100% damage อยู่ที่ 3 ล้าน อันนี้ buff ยังไม่โหดเท่าไหร่อาจจะต้องใช้ Honor 1เนาะ damage พุ่งไปได้มากกว่านี้ ก็จะประมาณนี้อัปเดตของตัวนี้เนาะรีวิวรีวิวรีวิวแบบรีวิวแบบคนเล่นเนาะข้อมูลอาจจะไม่ได้เป๊ะขนาดนั้น แต่ว่ารีวิวตามที่เห็นเลยครับนี่น้องค่อนข้างน่ารักนะครับผมแต่โอกาสออกค่อนข้างตึงหน่อย 0.05 ครับโอเคคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้แหละ มีข้อมูลตกหล่นยังไงก็สามารถพิมพ์เพิ่มเติมได้นะ พี่พร้อมอ่านตลอดแหละ แต่บางทีพี่อาจจะไม่ได้ตอบ แต่พี่แอบอ่านแล้ว พี่อ่านแล้วพี่ก็กดหัวใจหัวใจให้หมดแหละ โอเค เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ มีตามนี้แหละ เจอกันตัวหน้าของตัว The Food เนาะ เดี๋ยวตัวพวกนี้จะไปยืนคู่กันแล้วก็กด skill ให้ดูเลย ใครสนใจ AFK EVO ตัวละคร ฟาร์มด่านนู่น ฟาร์มด่านนี้ AFK ลง raid แบกด่านแบกอะไรอย่างเงี้ย สามารถทักมาได้นะ สรุปสมมุติว่าด่านไหนที่มันไม่สามารถเอา ID พี่ไปแบกได้ ตัวละครอาจจะต้องมีหน่อยนะ เช่นด่านสุคุนะ ด่านโกโจ หอคอย หรือว่าด่านต่างๆ อะไรที่มันต้องลงด้วยตัวเองอ่ะ เออ ด่านพวกนั้นอ่ะ มันควรจะมีตัวละครเป็นของตัวเองเนาะ เพราะว่ามันแบกไม่ได้ ถ้าเกิดด่านไหนแบกได้อ่ะ ไม่มีปัญหาหรอก ถ้ายังไงก็ขอฝากร้านไว้แค่นี้แหละ เพราะว่าช่วงนี้ก็เงียบๆละ เพจไม่ค่อยได้โปรโมทเท่าไหร่ โอเคครับ ทักทายกันได้ ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย